โอ้โห ตรงนี้ก็โอ้พริกพริก
แต่ไม่รู้ว่านี่พริกไอ้พริกพริก
แล้วก็ตรงนั้นกำลังเตรียมพื้นที่จะปลูกอะไร
แล้วก็แล้วก็อันนี้ไม่รู้อันนี้เนี่ยอันนี้พริกอันนี้อะไร
อืม แต่นี้พริก แล้วอันนี้มะเขือ
ฮะ
โอ้โห มะเขือพี่ปอย
เบิ่งยังไงเป็นมะเขือ
ไม่ใช่กะหล่ำ
<laughs> อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้อันนี้
กะหล่ำแต่อันนี้ยังไม่รู้เพิ่งจะลง
อันนี้ยังไม่รู้ มะเขือเบิ่งยังไงเป็นมะเขือ
มันเหมือนต้นกล้ามะเขือเห็นไหมแต่อันนี้น่าจะแท้อยู่ไหม
อันนี้ อ่าอันนี้ก็ไม่รู้ อ่าไม่รู้อันนี้ข้าวโพดหรือเปล่านี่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 
เออ ไม่ใช่ค่ะ เออใช่ อันนี้ข้าวโพด แต่อันนั้นน่าจะเป็นกะหล่ำเหมือนกันแหละ หรือไม่ก็ผักกาดขาวเนี่ย
ไม่รู้ นี่ก็เป็น
ว้าว พี่ปอยพามาเที่ยวนะคะ แต่ยังไม่ได้กิน พามาเที่ยว พากินพาเที่ยว แต่ยังไม่ถึงที่กิน
ว่า
แต่นี่ขนาดหญ้ามันยังสวยเลยพี่น้อง โอ้โหมันปลูกดีเนาะ
โมเมนโมเมนหลงทางตัว
ลงทางมาหรือเปล่า ลงทางมาแล้วมาเจอสิ่งสวยงามขนาดนี้ก็โอเคแล้วก็คุ้มนะคะ คุ้มมากคุ้มมากเลย ว้าว ดีจังเลย เห็นต้นมะเขือ เห็นต้นกะหล่ำเป็นต้นมะเขือเด้อจ้าเด้อ
โอ้ย โอ้ยต้นอันนี้ก็ยังเป็นสีแดงมัน
เออ
ใบ
สีแดงก็สวยว้าว
หลวง
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหนองขอน เดี๋ยวเราเคลียร์สวนให้สะอาดก่อน รอก่อนนะหนองขอนซิตี้
เฮ็ดอิหยังพวกแปลงอันนี้ ผักอะไรไม่รู้
โอ้ นี่ปลูกอะไรด้านนี้
ไม่รู้
สวยเหมือนกันด้วยนี่
ต้นน้อยๆเป็นอะไรไม่รู้
ว้าว โอ้โห พี่ปอยพามาเที่ยวฮะ หลังจากทำงานเสร็จแล้วก็พา เอ่อ ยายมาเที่ยวนะฮะ ดูสิเนี่ย โอ้เมื่อก่อนนี้กอไผ่ที่บ้านเราก็มีแต่มันไม่สวยขนาดนี้เลยนะเนี่ย ว้าว
ทำอะไรก็สวย
ขนาดนั้นเลย
โอ้คนเกี่ยวเขาหมดแล้วโอ้โล่งว่างหมดแล้ว
โอ้โห สวยสวยสวยมาก แผ่นดินใหม่ฟ้าใหม่ ท้องฟ้าใหม่ อืม นี่เขาเรียกแผ่นดินใหม่ท้องฟ้าใหม่ ต้องปรับปรับชีวิตใหม่อีกด้วยนะคะ ชีวิตที่ สู้มาหรือจะจะเรียกว่าสู้หรือการเดินทางไกลก็ได้นะคะ มีทั้งรอยยิ้มและน้ำตาที่ว่านะคะ ล้มลุกคลุกคลานก็มา สนุกสนานเฮฮาก็มีนะคะ ตลอด ที่ผ่านมาตอนนี้เราจะต้องปรับ ปรับตัวกับชีวิตใหม่ที่ไร้เงินตราแบบนี้พี่ปอย <laughs> ไร้งานก็ไร้เงินนะคะเมื่อไม่มีงานทำแล้วก็ไม่มีเงิน
ก็อาจจะมี
แต่ว่า ไม่เป็นไรเศรษฐกิจก็ปล่อยให้เศรษฐกิจมันบินไปเที่ยว <laughs> เราก็อยู่ของเราแบบชิลๆเลยนะคะ ไม่มีงานไม่มีเงิน แต่มีความสุขกับการที่ได้ได้เที่ยว ได้ท่องเที่ยวได้ไปชมธรรมชาติ อะไรแบบนี้เราเที่ยวไม่ต้องเสียเงินนะคะ ก็คงจะเสียนิดหน่อยค่ะน้ำโอ้ยดอกไม้ริมทางยังสวยเลยพี่น้องดู
อ๋อเพิ่นปลูกไว้อยู่อันนี้
ว้าว อ่าดูสิเนี่ย
นี่ดอกไม้เต็มเลย
อืม ดอกไม้ริมทางก็ยังสวยเลย
แต่ว่าเป็นดอก คุณปู่
อ่า ก็คือว่ามันก็ มันเป็นอิสระเนาะอิสระคือเราจะทำอะไรเราไม่ต้องอยู่ในกฎ ระเบียบของงานนะคะ แค่เราไม่มีเงินเท่านั้นเองแต่เราจะรวยความสุขจ้านี่เห็นอะไรก็สดใสไร้เมฆาไปหมดเลยจ้า ขนาดชีฟ้าเต็มท้องฟ้าข่อยก็ยังสดใสไร้เมฆาได้พี่น้องมึงเอา คักซำใดผู้เฒ่า จะกลับมาเป็นสาวน้อยวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่ง ดีเจเปียกหรือเปียกตาลเดี่ยวก็จะลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่ง แบบหลังไม่ค่อมด้วยสิอืม จะลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่งแบบหลังไม่ค่อมด้วยนะ ต่อให้อายุ จะแค่ไหนก็ช่างมันให้มันบินไปเที่ยวก่อน ให้อายุมันบินไปเที่ยว ว้าว ที่ป้าเปียกไม่ถ่ายลงมาที่ถนนเพราะว่าบางทีก็ไม่อยากถ่ายรถของคนอื่น แต่ว่าถ้ามันมีอะไรอยู่ข้างล่างไม่ใช่ท้องฟ้าน่าน่าถ่ายป้าเปียกก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ป้าติโท ดีจังเลย ดีดี
เหลียวก่อน ยังว่าถึงหม้องมันเลี้ยวก่อนน่ะเนาะ
ดีจังเลย อ่าดีจังเลยดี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  ว้าวโอ้ทุ่งนาตาแอ่ง
นาตาแอ่ง อันนี้
ตาแอ่งหรือตาแอ่งวะ
โอ้โห มองเที่ยวจะขึ้นป้ายไปนะ
อ่า โอ้
นาตาแอ่ง
ดู
นี่ก็โลน้ำแข็ง
โรงน้ำแข็ง
แล้ว
เที่ยวไปเรื่อยๆอันนี้จึงเป็นผ้าเที่ยวคักเด้อพี่น้อง ถ่ายคลิปไปน้ำถนนหนทางที่รถแล่นผ่านแหม่นี่จึงเป็นผ้าเที่ยวเด้อจ้าเด้อ
เริ่มปรับปรุงป้ายเริ่มแล้วเดะ
เออได้เห็นได้เจออะไรเยอะแยะมากมาย
เริ่มเฮ็ดเป็นหม้อง
โหคนเราถ้าไม่เครียดนะมีความสุขสบายใจนี่อะไรมัน
ท่องเที่ยว
มัน มันก็ดีไปหมดนะเนาะ แต่ตอนนี้อะไรอะไร โอ้ดูสว่างไสวไปหมดเลยพี่น้อง เห็นวิถีชีวิต ปกติธรรมดาชีวิตประจำวันของผู้คนที่สัญจรไปมา
นี้ถึงใช่
ไปไหนนี่
ตอนนี้ไปถึงบ้านเลย
บ้านที่เลยเรามีด้วยเหรอ <laughs> นึกว่ามีแต่ที่มหาสารคามกับอุบลไหม
จะแม่ นาสูงนา
<laughs>
อันนี้ไปทางรอบ
เออมุกเยอะเหมือนกันนะป้าเปียกว่าติอุ้ยสวนกล้วยสวนนั้นคืองามแท้
อืม
เขียวเอเหล่อยู่
มีสวนกล้วย
เออสงสัยน้ำพระเจ้ามีน้ำมัน
น้ำคลองบ่บ่แม่นน้ำอิหยังก่อน
หด อ่า ปกติหน้าแล้งต้นกล้วยมันจะเหลืองเหลืองเหี่ยว
น้ำห้วย
แต่นี้กล้วยเขียวมากเลยสวนนั้น เขาน่าจะใช้น้ำรดเอา
น้ำห้วย
โอ้โห ดีจัง ดีจัง
เป็นหน้าคลอง
อุ้ย ดอกหญ้าแม่ดอกหญ้าอันนี้สีอันบ่แม่นดอกขาวใหญ่เด้บัดนี้สีดำๆแหม
สีม่วง ฮะ
สีดำๆน้อยๆดอกหญ้าอิหยังบุ
มีบ่สีดำๆ
เนี่ย เออ นี่ ต้นน้อยๆต้นเตี้ยๆก็ยังสวยเลย
ค้นๆนั่นบ่
อืม แต่อาจจะไม่ใช่คนๆน่าจะเป็นหนามๆ
ฮะ
<laughs> หรือเปล่านี่นี่นี่
อะไรวะคือบ่จัก
เออ อยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ชนิดนี้
เห็นแต่คนๆแบบนี้
อยู่ตรงนู้น
อ๋อ
เออ
กาอีกา
มึงอะมึงนะ อีกามันพ่วงแซวสนั่นอยู่มือใดก็ได้
บ่อันแถวนั้นเรามีสาปลาก็มันมาลอยกินปลาเดะเดี๋ยวนี้
มันมากินปลานั่นล่ะ มันลักกินปลาทับทิมเฮาเบิดจนว่าบ่ยั่งแล้วนกกระย่างขาวน่ะ
นกกระยางก็มา
ไม่ได้ต้องเลี้ยงใหม่ ต้องเอาปลาทับทิมลงในบ่อเลยเอากระชังไปใส่ก่อน
บ่บ่พู้นเอาลงกระชังไปใส่แล้ว
จนว่ามันใหญ่ปล่อยลงหนองได้ก็จั่งเอาลงนั่นแหละ
บริบาลซะก่อนจ้ะ
เอาใหม่ มองหันนั่นว่าที่จะเลี้ยงได้คือปลาดุกรู้แล้ว เอาปลาดุกมาใส่บ่อเทิง
คือเก่าแล้วเลี้ยงแบบเก่า
บ่บ่บ่ปลาทับทิมมันใหญ่ยาก
บ่แม่นปลาดุกนั่นแหม ก็เคยเลี้ยงปลาดุกซิ
เออ นั่นแหละ เอาปลาดุก
ปลาดุกกับอันปลาอิหยังแล้ว
หูรุด มาได้ เจตนาเราก็ว่าจะเอา โอ้สำหรับคลิปนี้ มายาวเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้
ในใน
ให้ให้ชมธรรมชาติกับป้าเปียกกับพี่ปอยเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ